ใจกลางเมืองมีแต่ตึกเจความรู้สึกมีแต่เธอ
ไอติมเขาเรียกว่าหวานเย็นแต่ถ้าที่เธอเป็นเรียกหวานใจ
ระฆังดังเพราะคนตีเธอน่ารักดีมีแฟนยัง นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับแม่
วันนี้วันอะไร
วันจันทร์ครับ
วันจันทร์ที่
31
31 สิงหาคม 2563 เป็นวันสุดท้ายของเดือนสิงหาคม
2563
วันนี้แม่ครูมีคำคมจะมาพูดกับเด็กๆ เรามาแข่งกันในห้องเราป.5 ของเรา แต่แม่ครูมีมาฝากหนึ่งประโยค มีคำถามแม่ครูมีคำถาม คำถามของแม่ครูมีแว่ ว่า ประเทศไทยอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ไหนครับ
ประเทศไทยอยู่ที่ไหนรู้ไหมไทยอยู่ที่ไหนเอเชีย
ไม่รู้ครับ
ไม่ใช่
ไทยอยู่ที่นี่
ไทยอยู่ที่นี่
ไทยอยู่ที่
ฮะ
ไทยอยู่ที่เอเชีย
ไทยอยู่ที่เอเชียไทยอยู่ที่ยุโรป
ที่เอเชีย ไทยอยู่เกาหลีครับไทยอยู่ที่นี่แหละครับ
ไทยอยู่ที่นี่แหละอ่ะ เฉลย ไทยอยู่ที่ เจอเธออยู่ที่
ใช
ไทย ต่อไปแม่ครูจะให้เด็กๆบอกคำคมของตัวเองบ้าง ไหนใครมีคำคมอะไรบ้าง ยกมือ พี่เต้ก่อนเลยเต้ว่าไงครับ
หัวใจฉันเป็นแค่เซเว่นที่เธอเข้ามาเดินเล่นๆแล้วก็จากไป
ไหนใครมีฝ่ายชายได้1คะแนนไม่เอาเป็นแถวแถวที่1ได้1คะแนนแล้วค่ะ เหลือแถว2แถวนี้พี่ปิงกับพี่ปอนใครจะก่อน
ปิ๊กบอกก่อน
มาเลยครับ
ปอนก่อน
อยากให้เธอเป็นไข่เจียวเพราะคนใดที่ถูกเจียวเป็นคนเดียวที่ถูกใจ
แถวที่2ได้1คะแนน แถวไหนอีก
หมายเลข3
ไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องเรียงก็ได้ค่ะให้เรารู้ว่าแถวที่1ได้1แถวที่2ได้2แถวที่2อ้าวพี่เติ้ล
ระฆังดังเพราะคนตีเธอน่ารักดีมีแฟนยัง
ระฆัง ดังเพราะคนตี เธอคนดี
เธอน่ารักดี
เธอน่ารักดีมีแฟนหรือยังอ้าว ต่อมีใครอีกอ้าว
คุณยังไม่ได้
ใจกลางเมืองมีแต่ตึกเจความรู้สึกมีแต่เธอ
เอาใหม่สิ
ใจกลางเมืองมีแต่ตึกเจความรู้สึกมีแต่เธอ
อ้าว กลุ่ม2ได้2คะแนนแล้วเอาซีเอาซี1 2 1ต่อเลยค่ะ เร็วเร็วเร็วเอาป้อนอีกแล้วอ่ะ
มองฟ้าใจละเมอมองเธอใจละลาย
ป้อน มองฟ้าใจ
ละเมอ
ละเมอมองเธอใจละลายเอ้ากลุ่ม2ได้3คะแนนแล้วค่ะ เอา1 3 1อะดี เอา มีไหมคะอ้าวอ่ะ ให้เขาก่อนเขายกก่อนว่าไงครับ
แสงแดดมันแยงตาแต่เธอแยงมามันแยงใจ
แสงแดดมันแยงตาแต่เธอ
แยงมา
แยงมาแยงมามันแยงแต่เอ้า4คะแนน
มันแยง
อ้าวฝั่งนี้มาแล้วเต้ว่าไงครับ
โควิดเป็นแค่โรคระบาดแต่ถ้าคนใจสะอาดก็มีแต่เธอ
โควิด เป็นโรคระบาด
แต่ถ้าคนใจสะอาด
แต่ถ้าคนใจสะอาด
ก็มีแต่เธอ
ก็มีแต่เธอเอ้า2 4 1อ้าวอีกแล้วได้อีกแล้วได้อีกแล้วอ้าวคนตัวเล็กที่สุดในห้องไม่ใช่ในโรงเรียน
ไอติมเขาเรียกว่าไอติมเขาเรียกว่าหวานเย็นแต่ถ้าที่เธอเป็นเรียกหวานใจ
อ้าวเป็น3 4 1
รักพระมันเจ็บปวดอยากหนีไปบวชก็จำบทสวดไม่ได้
มีเสียงเนอร์มาด้วยอ่ะอ้าว3 5 1มาแล้วค่ะ
นอกบ้านอะเคยไปนอกใจไม่เคยทำ
นอกบ้านนะเคยไปแต่นอกใจไม่เคยทำอ้าว คะแนน3 5 2มีอีกไหม3 5 2เอาพี่เต้อีกแล้วว่ะ
น้ำมันเอาไว้ทอดสะพานรักแต่ถ้าสะพานหักความรักเราก็ขาด
น้ำมันเอาไว้ทอดสะพาน
รัก
รัก
แต่ถ้าสะพาน
แต่ถ้าสะพานหัก
ความรักเราก็ขาด
ความรักเราก็ขาดอ้าว มีแต่เรื่องความรักนะสงสัยเด็กป.5 จะเริ่มมีความรัก ต้องรักพ่อรักแม่ใช่ไหมรักพ่อรักแม่รักเพื่อนใช่ไหมคะมีอีกไหม4 5 2 ไอจี452มีอีกไหมอ้าวเต็งเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวครับ อ่ะโอเค อะไรนะ
การบ้านเหมือนครู love you ส่งให้เธอ
การบ้านส่งให้ครู love you ส่งให้เธอ อ้าว เท่าไหร่ละอ้าวปอนอีกแล้ว
อยากคุยก็ทักอยากรักก็บอกครับ
อ้าว อยากคุยก็ทักอยากรักก็บอกอ่ะเดี๋ยวลองสรุปคะแนนสิ
ได้หมดคะแนนแล้ว
5
6 2 5 6 2อ้าว เขาได้5ได้6กันแล้วค่ะ เราได้แค่2ค่ะ คนก็เฮ้ยแล้ววันนี้คนเราเท่ากันด้วยเนาะกลุ่มละ3คนพอดีเลย อันนี้เป็นป.5 นะคะ อันนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อเติ้ลครับ
ชื่อเติ้ลชื่ออะไรคะ
พลอยค่ะ
ชื่อพลอย ชื่ออะไรคะ
ชื่อคุณครับ
ชื่อคุณ
ชื่อปอนครับ
ปอน
ชื่อปิงครับ
ปิง
ชื่อโชคครับ
ชื่อโชคครับ ชื่อ
ชื่อเต้ครับ
เต้ครับ
ชื่อเต็งครับ
ชื่อเตงครับ
ชื่อเนทค่ะ
ชื่อเนทค่ะ วันนี้ห้องเราขาด1คนคือนัทใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทุกคนฝากตัวกับช่อง YouTube หน่อยเร็ว
ฝาก
ฝากกดไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
บ๊ายบาย